พามาดูต้นไม้นะครับ อันนี้เป็นพวกแนวต้นบอนเนาะ
อืม
มีอะไรบ้างที่น่าสนใจ
บอน บอนเหรอน่าสนใจเหรอ
มีหลายอย่างที่อาจจะไม่ได้รู้ชื่อ
นี่ก็ยัง อันนี้มันยังไม่ค่อยสดสีสดไปอยู่ตรงนู้นหมดละนี่
อันนี้
ฮกหลง
บ้านใครมีบ้างนะ อันนี้ปลูกปลูกเองเฉยๆหรือปลูกขายเนี่ย
ปลูกเอง ปลูกเองเขาให้มามั่งอะไรมั่งหาปลูกมั่ง
อ๋อปลูกเองนะ
นี่ใบบัวหรือหน้าบัวอะไรนี่แหละ
อืม มีอะไรน่าสนใจอีกบ้าง
นี่นกกระทา
อันนี้ก็น่าสนใจอ่ะ อันนี้อะไร
นกกระทา
อันนี้นกกระทา อันเนี้ย
อันนี้
ใบมันดูแบบเหมือน เหมือนตัว
จงอาง
อ๋อ
จงอางบ้าน
จงอาง
ไม่ใช่มันถ้าจะเขาจะเล่นที่เขาเล่นกันจงอางสี
อันนี้ก็สวยอ่ะ เนี่ยเนี่ยสีขาวอ่ะ
อันนี้อีเหนาหรืออะไรนี่แหละจำไม่ได้แล้ว
อืม มีหลายอันที่แบบไม่รู้ชื่อนะ
นี่นี่ก็คนละอย่างไม่รู้ชื่อ จำชื่อไม่ได้มันเยอะ
อันนี้ละแม่ อันนี้คืออะไร
ก็ไม่รู้อีกแหละ
มันดูเป็นเหมือนใบกล้วยเนาะแต่แบบ
ก็ไม่รู้อีกแหละ
เนี่ยช่วงนี้เขาฮิตกันนะ
ลายลายเขาจะคิดลายด่าง
เพชรไพฑูรย์ นี่เหรอ ต้นจิ๋ว
อืมต้นจะใบสีแดงพอเวลาออกจะใบสีแดง นี่กวักกวักเขียว นี่กวักเขียวกวัก
กวักเขียว
กวักอะไรไม่รู้เขาเรียกกวักเขียวกวักขาวอะไรเนี่ย
จะมีอะไรบ้าง
นี่เงินไหล
ไหน
เงินไหลมา
เนี่ยนะ
ต้นเงินไหลมา
นี่เหรอ
อือฮึ
เงินไหลมา
ถุงทองแต่อันนู้นสวยอันนี้ใบไม่สวยถุงเงินถุงทอง
เดี๋ยวพาไปดูถุงทอง มีหลายหลายอันเลยหนูเงินเต็มบ้าน ต้องถึงกับต้องใส่ชื่อแล้ว ลิ้นมังกร
อัญมณีสามสี
ไหน
นู่นน่ะ
นี่หรอ
เออ อัญมณีสามสี
มันก็ดูใบเหมือนคล้ายๆกันหมดเลย
ใช่ อันนี้เสน่ห์จันแดง
ดู ผมเองก็ดูไม่ออกนะ
ออมเงิน
เนี่ยเหรอ
ใบใหญ่ออมเงิน
มันก็ดูมีลายที่ แตกต่างกันนะนะ
อืมก็มันก็จะมีลายแตกต่างพวกบอน
แต่ชอบใบโน้นที่สุดละไออันสีขาวโน้นอ่ะโน้น
เนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่แน่ใจว่าเป็นอีเหนาหรือเปล่า
มันดู มันดูสีมันแบบมันสวยอ่ะ
อีเหนามันก็มีหลายประเภทอีกอะอีเหนาพวกอีเหนาเขาก็จะมีหลาย
มันดูสีมันแตกต่างจาก อันอื่นๆมันดูเด่นมาเลย สีแดงก็สวย
อันนี้เขาบอกอะไรก็ไม่รู้ลืมละ อันนี้นักไก่เขาซื้อมา
อืม สวยอ่ะ อืม ดูมันเป็นแบบเขาเรียกยังไงนะ สีมันเป็นโทนแบบ บอกไม่ถูกอธิบายไม่ถูก
มันแปลกจากที่อื่นไงอันหนึ่งเขาเป็นสีแดงนี่มันเป็นขาวไง
ไม่ อันนั้นก็สวยอันนั้นก็สวย
มันเลยดูแปลกตา
อันนี้ก็สวยแดงๆนะ แต่แบบโทน ถ้าบอกโทนสีมัน อธิบายไม่ถูกเหมือนกันนะครับ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวเอาไว้ถ่ายให้ดูใหม่ลาไปด้วยเสน่ห์จันแดงแล้วกัน
นี่ยัง
ดูที่ต้นมันสีแดงๆอันนี้ใบมัน โอเค แค่นี้ก่อนเอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวให้ใหม่ครับ
เสน่ห์จันแดงต้องพุ่มข้างบ้านนะใหญ่มาก